ในวิดีโอนี้ เราจะพูดถึงปลาโดยเฉพาะแต่ไม่เกี่ยวกับอาหารทะเลนะครับ ดังนั้น เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับปลาเหล่านี้ ไม่ใช่แบบนี้ และแน่นอน ไม่ใช่ตัวเล็กๆแบบนี้อย่างแน่นอน มีปลาอร่อยหลากหลายประเภทที่ให้บริการในร้านอาหารทั่วโลกเลยล่ะครับ แต่คุณจะรู้ได้อย่างไรว่าปลาชนิดนี้แตกต่างจากปลาตัวอื่นอย่างไร เราจะจำแนกปลาแต่ชนิดอย่างไร เป็นปลาทะเลสดๆ ปลาน้ำจืดที่เลี้ยงเอง หรือเป็นปลาแช่แข็ง ที่จริงแล้วไม่มีสิ่งใดที่กล่าวมาข้างต้นเป็นข้อที่แยกความแตกต่างระหว่างปลาตามธรรมชาติกับปลาในฟาร์มที่เลี้ยงเองเลยครับ หรือแม้แต่ความแตกต่างระหว่างปลาสดและปลาแช่แข็ง เพราะจริงๆแล้วทั้งหมด ก็ขึ้นอยู่กับทักษะการทำอาหารของแต่ละคนนั่นเอง สิ่งที่ทำให้ปลาตัวหนึ่งแตกต่างจากอีกตัวหนึ่งก็คือปลาน้ำเค็มหรือปลาน้ำจืด ปลาที่มีไขมันสูง และปลาที่มีไขมันต่ำ